ใส่ปากผมด้วยได้ไหมครับ
ได้อ่ะขยับมานี่ก่อนเอางี้ เดี๋ยวเอาโต๊ะออกนะ นั่งฟังใกล้ๆได้ไหมล่ะ
เฮ้ยผู้พัน
ไป
ผู้พันมี
พูดอะไร
ผู้พันมีเมียหรือเปล่าครับนี่
มี
เมียผู้หญิงผู้ชายครับ
ดีไปก่อนดิมันจะถามทำไมเนี่ย
ครับผู้พันครับ
เพลงอะไรอ่ะ
ละครชีวิตครับ
อ๋อเป็นเพลงเศร้าๆนะเอาลองดู ขยับมานี่ก่อน ขยับมาก่อน
สี่ผมซะผู้พัน
ก็พูดไป ฮะ ฟังเพลง
ครับเดี๋ยวผมร้องเพลงให้ฟังนะผู้พันนะ
โอเค
จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน มาเล่นละครบทชีวิตหนัก จากพ่อแม่มา พบพาคนไม่รู้จัก จากคน ที่รัก จำลามาหางานทำ อาบเหงื่อต่างน้ำคล้ำอยู่กับงาน ขยันทุกวันด้วยความรู้ ต่ำ เหนื่อยยากเท่าใด ใช้แรงแลกเงินเช้าค่ำ แต่มันต้องช้ำทำมา ได้ไม่พอ หมด แรงอ่อนล้า นี่ละนะ คนจน สู้และดิ้นรนบางครั้งก็โดนผู้คนลวงล่อ ตกงานบ่อยครั้งเงินซื้อข้าวยังไม่พอ มันท้อมันตรงเพียงใด ช้ำใจ ปวดร้าว
ไม่เบาเลยนี่
ครับ
เอาจริงเสียงดีอย่างนี้ต้องไปเป็นนักร้องเลยนี่วันนี้นี่ผู้พันจะให้เซ็นนี่จะเซ็นไหมเนี่ย
จริงๆ เอาตรงนะครับผู้พัน จริงๆใจผมมันก็อยู่กับนักร้องแหละผู้พันแต่ว่า
นี่ต้องเซ็นแล้วนี่เอกสารเดี๋ยวบอกเลขาเอกสารมาให้เดี๋ยวจะเซ็นนี่เอาจะเอายังไงนี่
จริงๆใจผมก็อยากเป็นนักร้องมาก
ขยับมานี่ก่อน
ผมไม่ ครับ ผมมีความคิดที่อยากจะเป็นนักร้องมากแต่ว่าด้วย ญาติพี่น้องทางบ้านเป็นพ่อเป็นแม่เขา ปลูกฝังผมให้เป็นในสิ่งนี้แล้วเขาก็
ผู้พันเข้าใจ
มีความคิดอยากให้ผมเป็นแบบนี้
แล้ว
แต่ว่า
จะตัดสินใจยังไงก็วันนี้นะ
เมื่อกี้ผมได้ร้องเพลงให้ผู้พันฟังแล้วผม นึกถึง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเหมือนกับ ชีวิตผมมันน่าจะได้ไปทางนักร้องมากกว่าผู้พัน
จะไม่เซ็นหรือจะโทรหาพ่ออะไรก่อนไหม
ผู้พันครับ งั้นผมขอโทรหาพ่อก่อนได้ไหมครับ
ได้ โอเคนะ งั้น
ถ้าพ่ออนุญาตผมขอสละสิทธิ์ได้ไหมผู้พัน
อันก็ตัดสินใจครับเป็นการตัดสินใจของคุณอยู่แล้ว
ครับ